ครับกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ Fc หล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทุกท่านนะครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับช่อง ทรง ชาแนลนะครับ หลังจาก หลายท่านได้ดูคลิปนะครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ได้นำเสนอให้กับทุกท่านได้ชมนะครับว่า หล่าอุ๋งอิ๋งของเรานะครับได้ หาเวลานะครับมากราบ หลวงปู่สุขนะครับ ซึ่งท่าน นะครับ บอกกับผมว่าหลังจากดูคลิปนะครับที่ผมได้ นำมาให้ท่าน ได้ดูนะครับ และพูดถึงหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ท่านก็อยากเจอนะครับ ท่านนั่ง หลับตานะครับ แล้วก็ ฟังไปด้วยนะครับ อยู่ๆนะครับ ท่านก็บอกอยากพบอยากเจอนะครับ แล้วเขาจะมาเจอเราไหมอะไรไหมท่านพูดของท่านไปนะครับ อืมประหนึ่งว่า คือยังไงก็ อยากเจอนะครับ อยากเจอหล่าอุ๋งอิ๋งของเรา ครับ ซึ่งผมก็ติดต่อนะครับ ไป ยังพี่ยุทธ นะครับพ่อเอกนะครับ เนื่องจากเป็นโอกาสดีที่มา ทำการแสดงที่อำเภอหนองบุญมากนะครับ ภูมิใจนะครับ ซาบซึ้ง ใจนะครับ ดีใจนะครับ กับหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ พ่อเอกพี่ยุทธ พี่ติ่งนะครับพ่อกันชัยนะครับ ครูหมอนอิงนะครับ แล้วก็ช่าง นะครับแต่งหน้าหลานะครับ ที่มากราบหลวงปู่นะครับ หลวงปู่ นะครับ ที่ผมสังเกตนะครับ ท่าน จะไม่เคย ถามไม่เคย พูดนะครับ ว่าอยากพบใครนะครับ ไม่เคยนะครับ มีแต่ ญาติโยมนะครับ ที่อยากมาพบท่านนะครับ อยากมาพบท่านมา หาท่านนะครับ ให้ท่านโปรด นะครับ ในสิ่งต่างๆนะครับ แต่ผิดกับ หล่าอุ๋งอิ๋งของเรานะครับ ซึ่ง หลวงปู่อยากพบมากนะครับ อยากมอบ นะครับ สิ่งดีๆนะครับ เมตตามหานิยมให้หล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ผมก็แปลกใจนะครับ จึงได้พยายามติดต่อประสานไปยัง พี่ยุทธ แล้วก็ พ่อเอกครับ ตลอดจนบอสโจนะครับหลวงปู่ นะครับก็อยากเจอนะครับอยากเจอเช่นเดียวกันนะครับ แต่ ผมในฐานะ Fc นะครับก็ เกรงใจนะครับในช่วงที่ บอสโจอาจจะมีงานยุ่งนะครับก็เลย เห็นหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับที่ ได้มาพักใกล้ๆนะครับก็เลย โทรคุยกับ พี่ยุทธให้ช่วยนะครับติดต่อประสานให้ลาได้ไปมาพบหลวงปู่นะครับซึ่งก็สมใจนะครับสมดังใจหวังนะครับเหมือน เหมือนเราเคยมีบุญนะครับที่ได้เกื้อหนุนกันนะครับ หล่าอุ๋งอิ๋งก็มานะครับพระเอกนะครับ พี่ยุทธ ติงพ่อกันชัยนะครับครูหมอนิ่งต่างๆนะครับช่าง ก็มานะครับ ก็อาจจะมีช่วง แรกๆนะครับที่หลวงปู่นะครับก็ <laughs> มีอาการ มีอาการน้อยใจนิดๆนะครับมีอาการน้อยใจนิดๆนะครับ เนื่องจาก ทำไมถึงมีอาการแบบนั้นคือท่านตั้งใจมากนะครับเพราะทราบจากผมว่า มีหวังบ้างนะครับว่าหลานจะมาพบนะครับแต่ก็ไม่กำหนดเวลาที่แน่นอนอะไรต่างๆนะครับเนื่องจากหลาก็จะต้องพักผ่อน ก็ไม่รู้ว่าจะตื่นในช่วงไหนอย่างไรอะไรอย่างนี้นะครับก็รอคำตอบเช่นเดียวกัน หลวงปู่ก็จะ ท่านพอถึงเวลานะครับช่วงห้าโมงสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ประมาณถึงอย่าง เลยไปก็สิบแปดนาฬิกาสามสิบนะครับท่านจะต้องจำวัดนะครับ ใครมาเรียกนะครับหลังจากนี้นะครับ คือท่านจะไม่รับ นะครับจะไม่รับกิจต่างๆนะครับ แต่พิเศษนะครับสำหรับหล่าอุ๋งอิ๋งของเรานะครับเมื่อคืนนะครับพอ มาถึงนะครับท่านได้เข้าห้องจำ เริ่มจะจำวัดแล้วนะครับก็ไปบอกท่านนะครับไฟเปิดรีบเปิดไฟนะครับแล้วก็ <laughs> แล้วผมก็ได้ไปรับนะครับท่านมาพบนะครับ ก็มี พูดช่วงแรกนะครับท่านพูดนะครับ ช่วงแรกนะครับมีงอนๆมีน้อยใจบ้างนะครับแต่ก็แป๊บเดียวนะครับหลวงปู่มีเมตตาอยู่แล้วนะครับท่านตั้งใจอยู่แล้วนะครับ ก็เริ่ม นะครับนำ ได้ มงคลนะครับมาผูกนะครับ สู่ขวัญให้กับหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับและ พี่ยุทธพี่ติงนะครับพี่การชัยนะครับพ่อการชัยนะครับแล้วก็หมอครูหมอนอิงนะครับช่างแต่งหน้านะครับ ก็ ใจเริ่มชื้นนะครับ เริ่มดีขึ้นนะครับ หลวงปู่ก็ ท่านมีเมตตาอยู่แล้วนะครับ ก็ให้ผม นะครับ ท่านก็ จับแขนนะครับ ให้ ไปที่กุฏิของท่านนะครับ ไปนำนะครับ วัตถุมงคลดีๆนะครับ มามอบให้กับหลานหญิงของเรานะครับ ผมซึ่งผมภูมิใจมากตรงที่ วันที่ สิบสอง ก็คือ วันนี้นะครับ เป็นวันที่ หลายท่านนะครับ ทราบดีว่าเป็นงานนะครับของหลานหญิงเรานะครับ แม่หน่อยพ่อเอกนะครับ เตรียมงานมา ก็นานหลายเดือนนะครับ ก็เหมือนกับหลวงปู่นะครับ ได้ผูกแขนรับขวัญนะครับ ในวันใกล้วันครบรอบนะครับ ที่หลาอุ๋งอิ๋งได้เป็น สมาชิกนะครับ ได้เป็น ส่วนหนึ่งของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่หลาอุ๋งอิ๋งได้ตั้งใจไว้นะครับ ว่าอยากเป็นนักร้องนะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ ในช่วงแรกก็อาจจะ ขอให้ได้อยู่ในวงนะครับ ก็ดีแล้วนะครับ แต่ ด้วยบุญกุศลคู่บุญคู่บารมีของ บอสโจนะครับ ตลอดจนพ่อพ่อแม่แม่ Fc นะครับ ที่ ได้ฟังได้ดูได้ชมนะครับ ก็ให้ความเมตตารักและสนับสนุนหลาอุ๋งอิ๋งของเรานะครับ จนถึง วันที่ทุกคนภูมิใจก็คือนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็นั่งดู นะครับ ไลฟ์สดนะครับของช่อง หลักเรานะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่ ไลฟ์สดให้ พ่อพ่อแม่แม่ Fc นะครับ ที่ไม่ได้ไปร่วมนะครับในพิธี ในช่วงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ผมก็นั่งดูนั่ง รับพรนะครับ ไปกับหลาอุ๋งอิ๋งแล้วก็ ส่งกำลังใจต่อไปให้หลาอุ๋งอิ๋งของเรานะครับ ก็ภูมิใจนะครับที่มาถึงวันนี้นะครับ ตั้งแต่คลิปแรกที่ผมเห็นนะครับ จนถึงวันนี้นะครับ หลาอุ๋งอิ๋งของเรานะครับ รุดหน้า เก่ง นะครับ แล้วก็มีเสน่ห์น่ารักทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่วันแรก นะครับ จนถึงวันนี้นะครับ มีแต่การพัฒนา ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ส่วนอุปนิสัยนะครับของหล่าที่เราดูเราเห็นนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมหล่าเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ยกมือไหว้กับทุกคนนะครับ ทุกอายุนะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ น่ารักตรงนี้นะครับ ถึงว่าพ่อพ่อแม่แม่ Fc นะครับ อย่างเราเราท่านนะครับ ก็อดใจไม่ไหวที่จะรักและเอ็นดูหล่าอุ๋งอิ๋งของเรานะครับ บางคนนะครับ ก็มีบางคนนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปดราม่าอะไรต่างๆนะครับ ที่อาจจะไม่คิดเหมือนเรานะครับ จะหาว่าหล่าของเราสร้างภาพต่างๆ ไม่ต้องไปสนใจครับ หลวงปู่บอกแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้ ใครว่าอะไรไม่ต้องไปสนใจลูก เฉยเอาไว้นะครับ ดีเองนะครับ ซึ่งวันนี้หลวงปู่ก็ได้อวยพรนะครับ ผมก็ไปไปพบท่านนะครับ แล้วก็นำภัตตาหารนะครับ ไปถวายนะครับ แม่บ้านของผมก็ไปทำภัตตาหารที่วัดนะครับ ถวายท่านเช่นเดียวกันนะครับ ก็ได้ให้ท่านนะครับ ได้อวยพรนะครับ หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ผูกแขนรับขวัญนะครับ แล้วนะครับ แล้วก็มอบวัตถุมงคลนะครับ ให้กับหลาของเรานะครับ เป็นที่ยึดเหนี่ยวนะครับ ให้มีคนรักนะครับ มีคนเอ็นดูนะครับ เดินทางไปไหนใกล้ไกลแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจนะครับ และวันนี้นะครับก็เป็นวันงานนะครับ ก็ในนาม Fc นะครับที่รักแล้วก็ติดตามนะครับหล่าอุ๋งอิ๋ง และก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ โดยเฉพาะหัวเรือที่จะไม่กล่าวถึงไม่ได้นะครับ ก็คือบอสโจนะครับ หรือพ่อโจยมนินทร์นะครับ ย่าสุภาพครับ นามวงศานะครับ ที่ท่านเป็นหลักให้นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือซ้อนุชนะครับ และน้องลำเพลินลำแพน ทุกอย่างนะครับ ควบคู่กันไปนะครับ ทำให้ Fc นะครับ มีความสุขนะครับที่ได้ ดูได้ชมนะครับได้อยู่ใกล้หล่าอุ๋งอิ๋งของเรานะครับ เพราะหล่าอุ๋งอิ๋งเป็นคน อ่อนน้อมถ่อมตน เสมอต้นเสมอปลายนะครับ นี่แหละ มัดใจ Fc ทั่วไทยทั่วโลก นะครับ ครับผม ก็ในนาม พ่อฮักอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีช่อง YouTube นะครับเล็กๆที่ นะครับก็ ตั้งใจนะครับจะ ทำคลิปและนำเสนอนะครับ สิ่งที่ดีนะครับให้กับหลาอุ๋งอิ๋งและวงสาวน้อยนะครับ เป็นกระบอกเสียงนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับถึงจะ ไม่ มากนะครับแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะ สนับสนุนนะครับ หลาอุ๋งอิ๋งของเราแล้วก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ อยู่ยั้งยืนยงตลอดไปนะครับ มีงานเข้ามา ทุก ทุกๆปีนะครับ แน่นทุกๆปีนะครับ ตลอดจนวงที่ บอสโจนะครับและเฮียหน่อยนะครับก็ จะได้บริหารขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งวงนะครับเป็นวงทางเลือกที่จะ มอบให้กับเจ้าภาพนะครับที่ ทุนอาจจะ น้อย ลงมานิดนึงนะครับก็สามารถนะครับมีวง สาวน้อย อีกวงหนึ่งนะครับไปทำการแสดงสมโภชนะครับให้เจ้าภาพ มีความภูมิใจได้นะครับ ครับก็ขอฝากนะครับพ่อแม่ Fc ช่วยกันนะครับ สนับสนุนนะครับหลาอุ๋งอิ๋งของเรานะครับ พ่อเอกไม่หน่อยนะครับตลอดจน วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยหัวเรือใหญ่นะครับก็คือบอสโจนะครับคุณย่าสุภาพนะครับสนุชนะครับที่ ทำให้หลาอุ๋งอิ๋งของเรานะครับมีวันนี้นะครับแล้วก็จะมีวันต่อๆไปนะครับเป็นวันที่ดีนะครับ ของพวกเรา Fc นะครับที่ รักและเอ็นดูโดยไม่มีข้อแม้นะครับ ช่วยกันสนับสนุนต่อไปนะครับท้ายนี้นะครับ ในนาม Fc คนหนึ่งนะครับ ที่ นึกภาพเห็นภาพ วันแรกที่ลาไป หลังฮ้านนะครับแล้วก็ เมื่อคืนนะครับที่มาพบมากราบหลวงปู่ ภูมิใจ ภูมิใจสุขใจจริงๆครับภูมิใจสุขใจจริงๆครับเมื่อคืนนะครับก็ไปให้กำลังใจ นะครับ ที่เวทีการแสดงนะครับแต่ก็ ไม่ได้เข้าไปด้านหน้าเวทีนะครับอยู่เนื่องจากมีหลาน <laughs> มีหลานแล้วก็ ครอบครัวนะครับไปร่วมดูนะครับก็ไปนั่งถ่าย คลิปวิดีโอนะครับแต่ ก็ยังไม่ไม่กล้าจะลงนะครับเนื่องจาก ก็ยัง ยังยังไม่กล้าลงนะครับคลิปถ่ายไว้นะครับก็ ต้องสอบถามผู้รู้ก่อนนะครับ ว่าถ่ายไว้ดูนะครับ ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรนะครับให้กับทุกท่านนะครับพ่อพ่อแม่ Fc หล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับ ตลอดจน ทีมงานนะครับทุกชีวิตนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ในช่วง ปีใหม่นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในปีนี้นะครับปีมังกรทองก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญนะครับทั้งในหน้าที่การงานการทำมาค้าขายนะครับขอให้ได้กำไรนะครับเดินทางไปไหนใกล้ไกลขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย นะครับขอให้หล่าอุ๋งอิ๋งของเรานะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเป็นขวัญใจของคนทั่วไทยทั่วโลก นะครับและ บอสโจนะครับบริหารงานนะครับโดยความราบรื่นนะครับเจริญเจริญเจริญตลอดไปครับฝากช่อง ทรง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับก็ขอจบไว้คลิปนี้จบไปเพียงนี้นะครับโชคดีทุกท่าน คืนนี้นะครับดูกลุ่มปิดนะครับ สนุกด้วยกันนะครับท่านที่อยู่ที่ งานนะครับก็ขอให้สนุกอย่างเต็มที่ รักทุกคนครับสวัสดีครับ